เพื่อนๆผมเจอของแปลกเป็นไอติมอะไรไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะมากินไอติมม่วงกันนะเพื่อนๆเป็นแบบ two-tone นะนี่ อันนี้นะนี่ที่เราสั่งไป มันม่วง
จะทำไง
อ๋อ ร้อนเราจะมากินเป๊ปซี่ของจีนกันนะเนี่ย นี่เรากำลังอยู่ KFC ของประเทศจีนนะเพื่อนๆเมนูก็คืออะไรอ่ะ
ตาลแบบ
อันนี้อร่อย
เรากินไก่กับน้ำตาลจริงเหรอ
เกี๊ยวไม่เหรอ
เกี๊ยว มาลองกัน
คืออะไรอ่ะแตงกวาดอง
เอาก่อนเลยอะ
ฮะ
เอาก่อนเลย
กินแล้วนะ เอาเลย ร้อนอ่ะ เรามาแล้วที่นี่คืออะไรนะหวงซิงสแควร์นะเพื่อนๆ ว้าว
Vlog พาไปเที่ยววันนี้ แต่ก่อนจะไปที่จีน เราต้องไปสนามบินกันก่อน
ก็ใช่นะสิ
ตอนนี้พี่อยู่ที่สนามบินดอนเมือง เดินทางมาถึงประมาณตี 5เราต้องรีบมาเช็คอินกันก่อน ไปเที่ยวรอบนี้ก็ไปกับพี่หนิงแล้วก็พี่ท็อปรวมกันเป็น 3 คน ไปเที่ยวกันแบบไม่มีไกด์
มีแต่ไก่ เอ้ย
แต่มีไก่จริงๆนะ รอติดตามได้เลย พี่ไปเจอหุ่นยนต์ทำความสะอาดด้วย เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้นะ ต้องเดินไปดูสักหน่อย
คือเครื่องอะไรอ่ะ เนี่ย
น้องเป็นญาติกับทุกคนเวลาเดินเข้าไปใกล้น้องจะคุยด้วย
ไม่เห็นคุยเลย พี่หนิงกับพี่ท็อปกำลังจะกดตู้นี้นะครับ เป็น Snack and Drinks
จากนั้นก็ไปหาอะไรรองท้องกันก่อน
แต่ก็อย่างว่าของกินในสนามบินเนี่ยราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึง ก็เลยซื้อกินที่ตู้กดแล้วกัน
อันนี้ก็ราคาถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะ แต่ก่อนที่จะเข้ามาด้านในเนี่ย ใครที่มีเวลาเหลือ แนะนำให้กินด้านนอกนะ เขาก็มีให้เลือกหลายอย่าง แล้วก็ราคาน่าจะประหยัดกว่าด้านในนะ พี่หนิงพี่ท็อปก็เลือกกินมาม่า ดีนะที่น้ำร้อนเนี่ยมีให้กดฟรี
เราต้องไปต้มที่ไหนอ่ะ
ต้มตรงนู้นไงตรงที่เติมน้ำ
มาม่าถ้วยละ 38 บาท เราเอาขวดน้ำเปล่าเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ เราจะมาเติมน้ำตรงนี้มีจุดให้นี่ เติมน้ำได้เพื่อนๆเติมน้ำฟรีนะครับ นึกถึงไอ้นี่เลยอะสมัยโรงเรียนอะเอ้ย ตรงนี้เป็นพื้นเปียกน้ำนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึง
หนูน้ำผม
น้อง ตรงนี้พื้นอะตรงนั้นอะพื้นมันเปียกน้ำ น้องไปเช็ดตรงนั้นได้ปะตรงนี้ไปตรงนู้นพื้นมันเปียกน้ำแบบเนี้ย น้องไม่มาสักที มันล็อก มาแล้ว กดตรงนี้นะ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย แต่ว่าเราไม่ได้ไปแอร์เอเชียนะ มีบรรยากาศนะครับ7 โมงเช้าคันนั้นก็กำลังมา แอร์เอเชีย
ส่วนพี่เนี่ยขอกินกาแฟก่อน เพราะว่าติดกาแฟนะ ส่วนอันนี้ก็คือหมอนรองคอแบบเป่าลม เลือกแบบนี้มาเพราะว่ากระเป๋าเต็มแล้วลำบากเป่านิดหน่อย แต่ว่ามันก็พับเก็บสะดวกดีนะครับเพื่อนๆ
เตรียมพร้อม
นึกว่าจะเอาหูฟังมา
โอ้ไปขึ้นเครื่องไปขึ้นเครื่อง ถึงแล้ว มาถึงแล้ว เราได้เข้าห้องน้ำที่จีนแล้วนะ
ที่สนามบิน
ไม่ได้แย่นะ อันนี้อยู่ที่สนามบินนะ ว่าโถฉี่อ่ะมันมีน้อย ก็เลยเข้าไปฉี่ในห้องน้ำ แต่ว่ามันเป็นแบบนั่งยอง
ใช่ใช่
ใช่ สะอาดไม่ได้เจอสิ่งแปลกปลอมอะไรโอเคเดี๋ยวเราจะมาเขียนใบเข้าเมืองกันก่อน
เขียน
กำลังจะไป
ฉางซาเซา
รถไฟความเร็วไม่สูงมาก โอ้ตึกสวยจัง นี่เรากำลังอยู่ KFC ของประเทศจีนนะเพื่อนๆเมนูก็คืออะไรอ่ะ
ตาลเปล่า
อันนี้อร่อย
เรากินไก่กับน้ำตาลจริงเหรอ
เกี๊ยวไม่ใช่เหรอ
เกี๊ยวเกี๊ยว มาลองกัน
คืออะไรอ่ะแตงกวาดอง
มานะ มาดู KFC จีน EN ได้นะภาษาอังกฤษ
อินดี้ไงเอ้ยเชี่ย ก็สั่งอะไรไปวะ
ไม่รู้อ่ะ
สั่งได้แล้วด้วย
อันนี้ย้อนกลับปะ อันนี้ออกปะ
เฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะ
EN ก่อน จะดำเราจะกินชุดไหนดีนะ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะสเต็กเหรอ
อ่านไม่ออก
อ๋อทำไมถึงแค่11 หยวนเองอ่ะ
ไม่รู้อ่ะนี่เรากำลังอยู่ KFC ของประเทศจีนนะเพื่อนๆเมนูก็คล้ายๆที่ไทยไหม ไม่ อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
เอาตัวรอดแล้วนะ
เอาเลย
ภาษาอังกฤษ
และมื้อแรกที่ประเทศจีน KFC มื้อแรกของผมนะครับ 46.50 นะหยวนนะเพื่อนๆ
ถึงแล้วโอ้โหหิวแล้วขอไป KFC ก่อน
แล้วก็นี่เป็นอเมริกาโน่ กินกาแฟด้วย
อร่อย
K Coffee ไก่2ชิ้นนะจ๊ะ ไก่2ชิ้นนะจ๊ะ ไก่2ชิ้นนะจ๊ะ
อ่ะ
กินไปสี่แล้ว
เอาซะหน่อย
ส่วนพี่หนิงกินอะไรอ่ะ พี่หนิงนี่อันนี้ของพี่หนิงนะเขาเรียกอะไร
ปอเปี๊ยะมัน
ปอบเปี๊ยะเหรอ
บ้าเกี๊ยวไม่ใช่เหรอ
เกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวที่ตรงน้ำจิ้ม แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เกี๊ยวนะอันนี้เป็นเกี๊ยวแล้วพี่ท็อปอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ครับ
มี KFC ครับ
ของพี่ท็อป ครับ KFC งานนี้ KFC 2 คน
ครับ มันแห้งหน่อยนะแต่ว่ารสชาติมันก็กินได้จัดว่าแปลกประหลาดมากที่กินได้
อะไรนะแปลกประหลาดมากอันนี้ราคาเท่าไหร่พี่หนึ่งอ่ะ
เท่าไหร่วะ17 หยวน
17 หยวนเองเหรอถูกมาก
ใช่
80 กว่าบาท
80 กว่าบาท
น้ำจิ้มพริกเผาเหรอ
มาแล้วฮะเดี๋ยว
น้ำจิ้มที่หนิงเขาตุ๋งเอง
งับ เป็นไงบ้าง
เขาบอกหนิงว่าให้ใส่อันนั้นให้ใส่อันนี้แล้วก็อันนี้เผ็ดเผ็ดประมาณนั้น
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
เลย
<laughs> ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ
เอาไว้ให้คนละ 3 ชิ้นนะ
ตอนนี้คือน้ำจิ้มเหรอ
เอาไว้ทำอ่ะ
น้ำจิ้ม
ไส้เป็นอะไรนะ
ฝีมือหนิง
เอาครับเหรอเนี่ย
มาลองกัน
น่าจะหมูนะ มันคืออะไรอ่ะแตงกวาดองเหรอ
กินได้เรามากินกาแฟกันต่อ K Coffee
นี่มีซอส
เฮ้ยกาแฟอร่อยเฮ้ยกาแฟดีและเขาให้อันนี้มาด้วยนะครับซึ่ง
สีต่างประเทศ
อันนี้
คืออะไรอ่ะ
น้ำตาลเปล่า
อันนี้อร่อยเนี่ย
เรากินไก่กับน้ำตาลจริงเหรอ
นี่ไง
อ๋อของกาแฟ <laughs> น้ำตาลของกาแฟ KFC นี่เขามีถุงมือมาให้ <laughs> แล้วเขาไม่มีซอสให้เราหรอหรือว่าเราต้องไปกดที่ไหนวะ
ไม่เห็นนะ
<laughs> ไม่เห็นซอสนะ
มีไก่เป็นจะกินไก่เป็นตัว
จะกินไก่เป็นตัว
ใช่เป็นไก่ย่าง
มีไก่ย่าง น่ากินมาก
ข้างหลังมีเซเว่นด้วยนะข้างหลังมีเซเว่นด้วยอ่ะอันนี้อีกหนึ่งถุงใหญ่มาก
อันนี้หม่าล่าด้วย
โอ้ยเหรอหม่าล่าด้วยนะเพื่อนๆ spicy อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยคราวที่แล้วก็ได้ KFC เอาช่วยชีวิตไว้
มีแตงกวาด้วยเหรอ
ไปจ้า
แตงกวาเห็นไหมเขา happy เธอไม่ enjoy เกี๊ยวซ่าเธอเลยอ่ะ ตอนเย็นกินอะไร
ไม่รู้อะถนนมีเยอะแยะ
KFC
<laughs> ฝากสูตรแพง
จับเพราะว่ากาแฟเพิ่มกาแฟมามันเลยแพง นี่คือหนังไก่กรอบ มีคนจะกินไอติมนะเพื่อน
ดีกว่า
เอาวันไหนก็เอาเร็วๆเดี๋ยว
ๆจะซื้อไอติม
เอานี้
อะไร
ประเทศจีน
วานิลา
วานิลามั้งไม่เห็นเป็นไรเลยลองดู
เอานะชอบอันนี้นะ
เออ
บางจะดัง
ยังไปไม่ถึงโรงแรมเลยตอนนี้ <laughs> ช็อกโกแลตโอ้น่ากินกี่บาทเนี่ย
รีบ
เก็บ
35
35 บาท
35 บาท
อันนี้ตีเป็นเงินบาทแล้ว35 บาทเฮ้ยใช้ได้
ข้างในมันเป็น
อร่อยอ่ะเฮ้ยพี่สาวบอกอร่อย
ข้างในโอเคว่ะ
นี่
อืม
เอาเลย
ข้างล่างแล้วอ่ะ เอาเรื่องสาบาน
โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้เราจะไปหาไอติมมากินกันบ้างดีกว่านี่เป็นอะไรนะเหมือนไอติมคาราเมลอะไรนะ
แต่มันอร่อยมากเลยอ่ะ
เหมือน Top 10 ของวอลอะแต่ข้างใน
อ๋อคล้ายๆ Top 10
มันเป็นเวเฟอร์
ข้างในเป็นเวเฟอร์กรอบๆกรุบๆโอ้โห
อืม ไม่ขนาดนั้นนะ
ห่างเลย ทุกคนอันนี้คือรถตำรวจจีนนะเขาเป็นแบบนี้อ่ะดูดิ แล้วก็ตรงนี้มีโดโน่นะที่รู้จักมี KFC มีเซเว่นนะไปหาโรงแรมก่อนแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ อุ้ยเสียงประตู <laughs> อันแน่มีทดลองไฟก่อนเลย
อันแน่ แล้วเราต้องทำไงกับโต๊ะเนี้ยหนิงอยากเล่นเลยอ่ะ <laughs> เล่นยังไงอ่ะ
ที่พักของเรานะเพื่อนๆวันนี้เรามาพักห้อง 2412นี่ มีไอ้นี่ด้วยอ่ะไอ้เหมือนที่ดับเพลิงอ่ะแบบเวลาใส่ เวลามีเพลิงไหม้อ่ะ room tour แทมแทมแทม
อ๋อต้องลอง
นี่คือห้องน้ำก่อนเลย เฮ้ยอันนี้คือระบบอะไรก็ไม่รู้นะมีที่เป่าผมนะครับ จ๊ะเอ๋นี่เป็นที่อาบน้ำนี่ชักโครกห้องสะอาดนะห้องสะอาดมากปึ้งปึ้งอันนี้คืออะไรอ่ะมีครัวให้เราด้วยเหรอ
ใช่
เราสามารถประกอบอาหารได้โอ้มีเครื่องซักผ้ารู้อย่างนี้เราไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะนะครับเพราะว่าเรามีที่ซักให้ด้วยนี่คือตู้เย็นที่ยังไม่ได้เปิดใช้ นี่และอันนี้คืออะไรนะที่เล่นไพ่นกกระจอกซึ่งเราเล่นไม่เป็นนะโอ้ดูวิวก่อน วิวเป็นวิวเมือง <laughs> วิวเมืองมีมุงลวดหุ้ยสะอาดนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เขาทำสะอาดมาก เราอยู่ชั้น24นะเพื่อนๆนี่มีทีวีเราจะขึ้นไปดูชั้น2มี2ชั้นนะ ของเท่อยู่ทางขวาเหรอ งั้นไปทางซ้ายก่อน <laughs> ชั้นนี้นี่อันนี้ห้องพี่หนิงกับห้องพี่ท็อปนะ นี่โอ้ห้องก็สะอาดนะครับทุกคน เป็นวิวเมืองเหมือนกันโอ้มีเป็นรูอะไรอะรูแอร์เหรออันนี้อาจจะแอบน่ากลัวนิดนึงเหมือนกันนะมันเป็นรูแบบเนี้ยมันเป็นรูเหมือนท่อแอร์เลยอะเราจะมาดูห้องของผมนะผมนอนคนเดียวนะทุกคน ทาดำทำทำอ้าว มาดูกันนี่ โว้ เปิดไฟก่อนมีรูแบบนี้เหมือนกันโอ้มีปลั๊กไฟน่าจะใช้กับของเราได้ตามปกตินะเพื่อนๆนี่ไฟหัวนอนเหรอ ตู้ใส่เสื้อผ้าผ้าม่านอันเนี้ยเราสามารถ เปิดแล้วก็นี่จ้าเอกับอีกห้องหนึ่งได้เลยโอ้โอ้โอ้มีอะไรเล่นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน อะไรครับ อันนี้คืออะไรพี่ท็อป
เขาบอกว่าเป็นไพ่โต๊ะไพ่นกกระจอกเอามันไม่เข้าน้ำเหรอ
เฮ้ย เราไม่เคยเล่นด้วยนะ
เดี๋ยวหาที่สตาร์ทก่อน
อันนี้เราเอาผ้าออกแล้ว แล้วมันจะเล่นยังไงอ่ะ
มันอันนี้ทำอะไรได้อ่ะ
โหเก้าอี้ดีมากเลยอ่ะ นี่ไงเปิดออกมาอย่างนี้ค่ะ
มันต้องสตาร์ทตรงนี้ป่ะมันกดดิ
โอ้ยเล่นไม่เป็นนะ
สมหัวนะครับสมหัว
ลองกดสักปุ่มดิหนิง
ดึงเฮ
อ๋อ้
ยเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรโอ้
พลอยเต๋า
เออ
เอาละเฮ้ยเลขที่อ
โอ้โหไม่ป้องกันการโกงว่ะ
5 4
แล้วยังไงต่ออ่ะ
5 4 กดรวมเป็น9 ไม่รู้
นะเนี่ยไม่เราต้อง อ๋อนี่ต้องอยู่ในนี้เปล่า
เปิดนี่หรอ
ไม่มีหรอก
ไม่มีมันยังไม่มามันต้องผูกแล้วก็แบบแจกก่อนดิ
เฮ้ย
เฮ้
โอ้ยอะไรเฮ้ย
ย เฮ้ย
เฮ้ย มันคืออะไร เฮ้ย โคตรเท่อะเดี๋ยวนี้
อ่ะแล้วเราทำไงอ่ะ
นี่
พอเต๋า9
เอ้ยเท่ว่ะแล้วยังไงต่ออ่ะ
อ่ะ ชนะ
เฮ้ยชนะได้ไงอ่ะ
แล้วเล่นยังไงไม่รู้ว่าต่อเหมือนโดมิโนเปล่า
โห
นี่ อย่างนี้เปล่าเนี่ย ตัวเดียวกันเนี่ย
ศึกษาศึกษา
ขาดขาขาดขา
ต่ออย่างนี้ เขาเหมือนเป็นกลไกอ่ะโคตรเท่อะเพื่อนๆ
เฮ้ยเท่ว่ะ ยังไงอ่ะเราจะชนะกันยังไงอ่ะ
<laughs> แต่เราเล่นไม่เป็นจริงๆนะอันนี้
ไอตัวนี้ทำอะไรอ่ะ
ว้าวมาก ว้าวมาก มาเรามาเล่นไพ่นกกระจอกกันนะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงนะเพื่อนๆ โต๊ะนี้เขามีกลไกนะอัจฉริยะบอกเลยว่าโคตรเท่อะครับผม
มีหน้าแบบ พี่สาวคนนั้นพยายามบอกเราว่าเฮ้ย
เล่นสิ
มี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 ของ
ดึง ดึง ว้าวไปแล้ว ว้าว ชิบหาย ระวังหนีบนิ้วมือด้วยนะเผื่อมันมีอะไรกลไกอะไรที่เราไม่รู้ เฮ้ย สีเขียวมา แล้วไงต่อ เอาสีเขียวออกเนี่ยเหรอตอนนี้พี่ท็อปเจอวิธีเก็บแล้วนะครับทำยังไงนะพี่
กดปุ่มแดงสองปุ่มพร้อมกัน
เอ้ย แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วเราก็เกลี่ยลงไปอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่นะเพื่อนๆ
มาด้วยกันไปด้วยกัน
เอาแล้วนะฮะ เฮ้ย กดพร้อมกันทาดา เฮ้ย โอ้ย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
เฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน เพื่อนๆ feel โรแมนติก
อยู่ไฟกระพริบ
feel เป็นไฟเซนเซอร์เขาประหยัดไฟ
ใช่ใช่
อ๋อ BTS ได้
ตะแดมออกมาแล้วเจออะไร นี่ ว้าวมาก
ตกไหมเฮ้ย
ว้าวมาก ตอนนี้นะเพื่อนๆเวลาประมาณจะ5 โมงแล้ว ที่นี่เวลาเร็วกว่าไทย1 ชั่วโมง
ใช่อุ้ยหอมเลยไม่รู้อ่ะ
กลิ่นหอมมาก เฮ้ยหอมจริง แล้วไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรหอม เราจะไป feel ถนนคนเดิน แต่เราจะเดินทางด้วย
ด้วยเมโทรรถไฟใต้ดิน
เมโทรรถไฟใต้ดินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองฉางซานะเพื่อนๆนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาประเทศจีน
พ่วงซิงลู่
ส่วนอันนี้เป็นรอบที่2นะครับ ของพี่หนิงและก็พี่ท็อปนะครับ ผู้คนใจดีนะครับ แล้วก็สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
เขาช่วย
แต่ใจดีใช่เขาพยายามช่วยเรามากๆ
เขาช่วย
พาเราแบบ ไปเปิดรูปให้ดูว่าจะไปที่เนี่ยเขาพาเราไปเลยอะแต่เราก็หลงอยู่ดี
หลง
แต่เราก็ไม่เชื่อเขา
<laughs>
เราไม่เชื่อ
เราก็หลงอยู่ดี
เอาก่อนเลยอะ
ฮะ
เอาก่อนเลย
กินแล้วนะ
เอาเลย
ร้อนอ่ะ เรามาแล้วที่นี่คืออะไรนะหวงซิงสแควร์นะเพื่อนๆ ว้าว โอ้เย่โอ้ดูดิ feel เหมือนสยามบ้านเราหรือเปล่า เรามองไม่เห็นตึกนั่นน่ะ
อืม
เราเห็นบ้านเรามองไม่เห็นตึกคึกคักมากทุกคน มีแต่ของน่าสนใจอ่ะตื่นตาตื่นใจ เรากำลังเจอร้านน่าสนใจนะครับ ไอติมแม็กเหรอ
มีไข่เต่าด้วย
โอ้เอาอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวแบ่งกันกินนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวช่วยออกหารกัน เอออันนี้คือเต้าหู้
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ช่วยกันนะห้ามหนีนะ หมายถึงหนิงอะนะห้ามหนีนะ
โอเค ว้าว ถ่ายรูปไหมระหว่างรอ2 4 6 7ลูก
เอาก่อนเลยอะ
ฮะ
เอาก่อนเลย
กินแล้วนะ
เอาเลย
ร้อนอ่ะ
อ่าโอเค
โอ้ ร้อน อันนี้6 หยวนใช่ไหม อุ้ยอร่อยนะ
ใช่ มันคืออะไรอ่ะ
มันหวานหวานเอ้ยอร่อยอร่อย
เจ๊บอกหวานหวานเหมือนลูกชิ้นไหม
แต่ร้อนปากนิดนึงแต่อร่อยมันหวานหวาน
หรอ
เราเหลืออะไรนะเราเหลือลูกชิ้นเหรอ เปิดไงอะ
อ๋อไม่ต้องถ่ายขอบคุณครับ
ไม่รู้อะถ่ายไปก่อน
มันเหมือนขนมมากกว่าเลยอ่ะที่มันเหมือนไข่เต่านะผมมันร้อนมากเลย
ทั้งหมด17 หยวนใช่ปะสองอย่าง
19
19 หยวน ชิมทีละอย่างอ่ะอ๋อได้แล้ว ถ่ายรูปอ่ะพี่ท็อป
อ๋อ
ใส่ให้ใส่ให้
ถ่ายหน้าร้านเนี่ยร้อนหรือเปล่า เป็นไง
อร่อยอ่ะ
ฮะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อ่ะเนี่ยอู้ อร่อยเหรอ เอาชิมให้ชิมให้ชิมให้ชิมก่อน
อร่อย กินไปเลยกินไปเลยโอ้โห
อร่อย
หม่าล่าไหมใส่หม่าล่าด้วยใช่ป่ะหม่าล่าอร่อยไหมที่นี่
อร่อยชะมัดเลยอ่ะ
อร่อยชะมัดเลยเหรอ
อร่อยแบบ
หม่าล่าอร่อยไหม
หม่าล่าอ่อนๆอร่อยเขาเรียกอะไรนะฝักบัว
ได้
10 หยวนนะถุงละ10 หยวน อ๋ออันนี้ก็มี เหมือนกันเลยเจอลิงด้วยอ่ะ
อร่อยว่ะ
จริงเหรออร่อยกว่าเลยเหรอไม่เพราะ
คนละแบบเลยสั่งเองได้ไหม
ยังไงอ่ะนี่คือเม็ดบัวนะวิธีการกินของมันคือกัดเหรอฮะ
อันนี้ผมนะ ใช่ ไม่มีดิไม่มีดิ
อันนี้จะขมๆนะข้างในที่เป็นสีเขียวๆเล็กๆเนี่ยมันจะขม
คุณครับ
ไม่ไหวแล้วเหรอ เย
ไม่ได้จะโอน
้
หายหมดเลยอ่ะ
ก็จะมีร้านเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆโอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
แม่ก็จะบอกว่ามาตั้งจีน
เฮ้ยตึกก็เปิดไฟปะ มีฝนปล่อยเบาๆนิดนึงนะไม่ได้ตกหนักคือเดินได้อากาศกำลังดีเลย
เหมือนเป็ดตุ๋นไหมกลิ่น
เอาแล้วรับเป็ดมาเป็ดฟรี
<laughs>
เป็ดฟรีเป็นอย่างไร
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเลยเหรอ
ครับ
เอ้า
อันนี้แค่นี้
ไม่
เนี่ยเดี๋ยวฝั่งนี้เจ๊ยังไม่ได้กัดชิมไหม
เป็ดจริงเหรอ
เผ็ดมาก
เป็ดแต่มันเผ็ด
เป็ด
เผ็ด
เป็ดแต่มัน
แล้วมันกินยังไงมันกินกัดได้เลยเหรอ
ใช่แต่มันเผ็ด
ใช่
โอเคเดี๋ยวเดินข้างกลางสุดเลย
เอา
มันเผ็ดแต่ว่ามันกินไม่ได้มันเป็นหมายถึงว่ามันไม่มีส่วนให้กินอ่ะ
มันไม่มีเนื้ออย่างนั้นเนี่ย
เออมันไม่มีเนื้อให้กินอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูจอ
มันต้องดูดเอาไหม
4D กันอู้ตรงนู้น หรูหราจังเลย
โอ้
หรูหรามาก
เราควรไปร้านนั้นหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยแล้วมีคนกำลังไอ้นี่อยู่ด้วยนะแต่ว่ากล้องน่าจะซูมไปไม่เห็น <laughs> นี่เห็นไหมมีคนกำลังเต้นอยู่นะเพื่อนๆ อยู่ด้านบน
ร้านนี้เด็ดว่ะ
ร้านแบบหรูหรามาก
ชื่ออะไรนะ
หรูหราจริง ขี่จักรยานด้วย
ไม่เห็น
มีคนร้องเพลงด้วย
มันเป็นนมนะ
โอ้ลานเขากว้างมากอ่ะ กว้างมาก
ตรงนี้ไหมอ่ะสแควร์
กว้างสุด
โอ้หลายเท่าแปลว่าอะไรนะ
ๆอันนี้เป็นลูกบอลอะไรอ่ะอันนี้เหมือนจะเป็นโซนแฟชั่นไหมเขาน่าจะแบ่งกันเป็นโซน เพื่อนๆผมเจอของแปลกเป็นไอติมอะไรไม่อยู่เดี๋ยวเราจะมากินไอติมม่วงกันนะเพื่อนๆเป็นแบบ two-tone นะนี่อันนี้นะนี่ที่เราสั่งไป
เวนเดอร์
มันม่วง
หอมด้วยซ้ำไหม
อ๋อ ร้อนเราจะมากินเป๊ปซี่ของจีนกันนะเนี่ย และแล้วเวลานี้ก็มาถึงเพราะว่า
เราจะกินเต้าหู้เหม็น
เป็นเต้าหู้สีดำๆใช่ไหม
อ๋อ
เอา ท่าประจำ กับเต้าหู้ยี้เฮ้ย
เต้าหู้เหม็น
กับเต้าหู้เหม็น
เป็นอย่างนี้นะ
เอาอีกรูปหนึ่งเอาเต้าหู้
เอาแล้วนะฮะคนแรกของเรานะฮะคือพี่ท็อปนั่นเอง
เอาอันที่ไม่มีที่จิ้มเด็ก
ไปแล้ว
ร้อนนะพี่ระวังเด้อ
หอมมากเลยอ่ะ มันคือเต้าหู้เหม็นจริงเหรอ
โอ้ร้อนไหม
เต็มมือเลยอ่ะ
ร้อนไหม
เฮ้ยกินคำที่สองว่ะ
โอ้
ร้อน
พอมันหกอะดิ
ไปกินน้ำใหญ่เลย
เผ็ดไหมเพราะว่าหนึ่งว่าเผ็ด จริงเหรอเหม็นไหม
เหม็นหน่อยๆต้องกินไหมอ่ะ
สั่งมาขนาดนี้แล้ว ร้อนมั้ยน่ะ อันนี้คือร้อน
มันร้อนอะกินได้
เป่าใหญ่เลย
ทำมันใหญ่ไป ทำมันทำไม่ได้
มันกินได้
ทำไมอร่อย
เออจะทำไง
เฮ้ยหล่นหมดแล้วเนี่ยถ้าต้องเอาอันที่มันมีไส้
เหรอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
มีไส้อร่อยกว่า
เอาหกแล้วหก ไส้หกหมด
ลงมือ
ร้อน
นั่นเลย
อ่า
ร้อน
ร้อน
ไม่กัดครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะ ไม่ร้อนไม่ร้อนสำหรับเขาละกันเพราะกัดทีละครึ่งไงอาจจะไม่ร้อน
ปากเหม็น
ฮะ
ปากเหม็นเลย
เหม็นเหม็น
รู้เลยว่าปากเหม็นอะ
กินเข้าไปแล้วมันเหม็น
เดี๋ยวเราจะมากินไอติมม่วงกันนะเพื่อนๆเป็นแบบ two-tone นะนี่อันนี้นะนี่ที่เราสั่งไปอันละ5 หยวนนะเพื่อนๆนี่ได้แล้ว
เวนเดอร์
มันม่วง
ลิ้นน่าจะพองไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อืม
เอาเล่นดู
เย็นชื่นใจ
แล้วกินอะไรอ่ะข้าว
อะไรเหรอไอติมอ่ะ
สรุปกินอะไรกันอ่ะ มาขายทอดยาง
โอเค
ชื่นใจมากอ่ะเดินกันจนฝนตกเลยนะ มาแล้วจ้า
ของหนึ่งมาแล้ว
โอ้
อ๋อ อ๋อ โอเค
โอเค
อ้าว
มันก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่ต่างกันอะไรอ่ะ
อืม
มาครับเพื่อนๆช้อนใหญ่มาก
ได้ปะถ่ายไปแล้วป่ะ
มันย้อนแสงมันไม่ได้
กินผัก อันนี้คืออะไรอ่ะ
อร่อย
เช่นอะไรไม่รู้อะเราจะมากินเป๊ปซี่ของจีนกันนะเนี่ย น่าจะ0 แคลเป็นเหมือนร้านสะดวกซื้อ ชื่นใจมาก เจอแล้วด้านนี้บอกว่าเป๊ปซี่ zero sugar เพื่อนๆผมเจอของแปลก อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นไอติมอะไรไม่อยู่
เด้อพี่ดีเด้ไปเจอไอติมวันนี้มาเพื่อนๆดูสิ เหมือนไอติมลูกท้อเลยนะ ที่สำคัญคืออ่านไม่ออกเพราะว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะ เรามาดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไร โอ้ท้อจะลูกท้อจ้า เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะนี่ พร้อมหรือยังทุกคน นี่ เป็นลิงหรือเปล่านี่ถือลูกท้อเฮ้ยดูตรงนี้ดิเหมือนตูดเลยฮะเขามีแบบนี้ด้านนี้เห็นปะเป็นไม้จิ้ม อย่างนี้นะลูกท้อได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว นี่ พี่หนิงกินอะไรอ่ะเฮ้ยขอดูหน่อยดิโอ้ยเดี๋ยวดูนี่นะฮะนี่อีกคนนึงนะกินอะไรก็ไม่รู้ น่าสนใจมากเลยเดี๋ยวเราลองกินอันนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะละลายนะเพื่อนๆอุ้ย หอมมากหอมแบบกลิ่นพีชอ่ะ ตรงนี้กรอบๆส่วนข้างในนี่คือนุ่มมาก ช่วงนี้ยังอยู่ที่จีนเดี๋ยวจะตามหาของน่าสนใจกินให้หนำใจไปเลย ข้างในคืออะไรข้างในคืออะไรเฮ้ย
มันจะปุ๊บอะเคยเห็นไหมมันจะกระเด็นอะ
ไม่มาเลยกระเด็นพุ่งไปเลย แกะย่าง
แต่มันเป็นยาที่ผลิตที่ประเทศฟิลิปปินส์นะเนี่ย
เนี่ยมาแล้วอุ้ย
ได้หรือยังคือโยเกิร์ตเหรอ
โยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ตว้าวซึ่งไม่มีช้อนเฮ้ย ช้อนอยู่ตรงนี้ ยอดไปเลยอ่ะร้านค้าของชำนะเหมือนแบบร้านชำของแม่เก๋นะแต่ไม่มีนะ เป็นไง
อร่อย
อร่อย
เห็นไหม